เอาเอาก,กระเขตกระท่อมเรียบร้อยพี่น้องเลนออยนี่แล้วชิมานอ่อนอยู่ในแล็บบานเนี่ยกระท่อม้อยค่อยหักกับเคลนลอย,อยังเต็นเต็นอันนั้นยอียงเคลขั้นค่ายรีสอร์ทก็หายไปนะ ลไปใชเลยบอลน้อยใชเลยเอากีตาร์มาตีกีตาร์มาตีเหัครับว้เฮ็นแล้วเรียบร้อยได้ี่คนเลียงงัวนี้บ่าลวันขาบอกเพเห็นนารูทักมาแต่ไสเอาเลยบ่มาวอกีตาร์ได้ชงเพลงเลยท่าบอลล้อดิบอน้อยนี่ยบอลล้อเลยบ่เข่าบออ เฮ็ดย่างะฮะเอเลม่ไใส่ลยฮะม่ใส่เยนง่ยนะหวยอัลเฮ็ดยังไงล่ะงูมีเปงกระนี่กระต๊อบกระต๊อบอเลข้าวกด่ใชองววะสิทอยจะน้อยไโอ้ซื้อมากกีต่าซื้อนีแห่ะโอ้ขลอแท้มือนธรรมดาแตงโตอ้าวแล้ววนะยังยังสามื่นสนบ่ค่เนี้สรัเฮ็ดยิงงูมีมบุเปี่าค่นี้ยนือเปล่เฮ็ดกินขาบกันเฮ็ดเต้าอีกแต่ยังมกินมือนม มกลันาเบิกเหอเสียงจวเดิโอ้ักอีงานนาวเา่าไหี่แล้าอยู่นั่ละห้องที่เพ่งห้องเพ่งที่ยังไงที่ยังกระไลนะใจหักเลยหักเพ่งดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาห้องเพ่งบานเนี่ยบนห้องด้วเเพ่งยังฮะเออเพเพ่งยังที่ยังกระไลนะบ่ด้ทั่งา นะวันคือที่เนินิ่นานที่เราสองคนดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน เื่องม่เรืยองไม่เรือดอะไรกับเพื่อเขาอะไรฮะพื่อเาป็นไรเพื่อนยังไม่ยาใจเออฮะอจ้หใจวะเ็ยเลอ่เหือไมู่บนาอย่างน้หัวใจวะเออเออไเลยได้ปวดือเนื่อแต่ล่มึง tongue มันเป็นยีออะไรนย่อน้ตอ้อเพลงูปเเสียงดนเดเลยมั้เออโอัแดดอ่ะเพลงต่อมีอะไรพลงนะฮะันคือ เพลงนึเลย้นเอไเพลงยังต่อไปม่ดบอลฮอนหโอ้โหอนลาพี่แดนฮอนเลยมาเทกเสียงมาดังลินเอรองเพลงไปสืตามธรรมศาสตร์ของทาวไฮาวนาห

You know it. ก็มีตายมีเจ็บกันบ้างอุปสรรคีกว้างเราต้องข้ามมันไปให้ได้นี่แหละรสชาติของชีวิตก็ให้เจออยู่จะเล่นแม่งให้ดังเสืยกันมีน้ำปากไม่สิ้นกับน้ำนุ่มอาวุไม่เคยดี